สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงเวนดี้มาฝากทุกคนเนาะ เป็นทรงเวนดี้ที่ความยาวยังมัดได้นะคะ เวนดี้ก็คือการสไลด์นะคะ ก็คือเป็นความยาวเนี่ยประมาณส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแตะบ่าแตะไหล่นะคะ ยิ่งถ้าใครที่ผมมีความแบบชอบแบน ชอบ อ่า เขาเรียกว่าชอบกระดกเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราตัดแนวทรงเวนดี้เนี่ยก็สวยอยู่นะทุกคน เวลาที่ไม่เซ็ตไม่อะไรเนี่ยมันก็จะแบบ อ่า สะบัดหรือว่าปลายมันเนี่ยมันจะสะบัดสะบัดแบบงอนๆหน่อยตามธรรมชาติของเส้นผมนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะเป็นเวนดี้แบบสาวผมตรงนะคะ เป็นความยาวที่ยังมัดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนางแบบของเราด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะคะ เวนดี้ก็คือการสไลด์นี่แหละ แต่ว่าในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ถ้าเป็นเวนดี้ของวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นนิยมเป็นหน้าม้าซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าวัยแบบกลางๆคนนะคะ ก็ จะเป็นแบบในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นการ ไล่ระดับนะคะ ก็คือแล้วแต่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะ บางคนก็ตรงบริเวณริมฝีปาก บางคนก็ตรงแก้ม บางคนก็ตรงคางแบบนี้นะคะ แต่ว่าความยาวของทรงเวนดี้เนี่ยส่วนมากมันก็จะอยู่ที่ แตะบ่าแตะไหล่หรือว่าเลยบ่าเลยไหล่มาไม่เกินสามนิ้วนั่นเองนะคะเนาะ วันนี้เป็นสาวผมตรงนะคะ ผมตรงเนี่ยการสร้าง layer ก็จะ ดูไม่ค่อยออกเนาะ มันก็จะดูแบบตรงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เดี๋ยวเราเซตออกมาเนี่ย เราก็จะเห็น layer พิ้วๆนะคะ คือคนที่ผมตรงแบบนี้เราก็จะไม่ต้องห่วงในเรื่องของ ปลายกระดกแน่นอน เพราะว่าสาวๆที่ผมตรงมีน้ำหนักเนี่ย ผมจะไม่กระดกนะคะ ส่วนมากสาวๆที่เนื้อผมแบบนี้จะรู้สึกว่าผมอ่ะตรงแบบแบนรีบติดศีรษะมากกว่านะคะ เขาก็จะชอบผมแบบเป็นวอลลุ่มหน่อยนึงแบบนี้นะคะเนาะ สังเกตได้ว่าผมของนางแบบค่อนข้างตรงนะคะทุกคน ข้อดีข้อเสียมันก็มีนะคะ เพราะว่า ลูกค้าที่ผมตรงมากๆเนี่ยเขาก็จะอยากให้ผมดูแบบเซอร์ๆดูแบบ พองๆตัวดูฟูๆนะคะ แต่ใน คนที่ผมฟูเนี่ยเขาก็จะอยากผมตรงๆแบบนี้นะคะเนาะ พูดง่ายก็คือ อ่า มักจะตรงข้ามกันนะคะทุกคนสังเกตเวลาที่เราเจอลูกค้าผมตรงๆ คนผมฟูก็จะบอกว่าคนผมตรงอ่ะโอ้โหผมตรงสวยมากเลยแบบนี้นะคะ แต่ในมุมของคนผมตรงเนี่ยเขาก็จะอยากได้แบบฟูๆอยากให้มันฟูๆหน่อยอะอะไรแบบนี้เนาะ แต่สาวๆที่ผมฟูเนี่ยก็จะแบบโอ้ยอยากผมตรงนะคะทุกคนเราก็เพราะฉะนั้นนี่แหละปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเคมีนะคะที่ช่วยให้คนผมตรงแบนรีบนะคะ ก็สามารถแบบทำยืดวอลลุ่มหรือว่าดัดวอลลุ่มได้นะคะเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ผมฟูมากๆ ผมอยากโศก ผมหยิกอะไรแบบนี้ เราก็จะมีแบบเป็นยืดถาวร ยืดตรงถาวรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ หายห่วงนะคะ เทค เทค เทคนิคปัจจุบันนะคะ มีเคมีนะคะ ร้านที่เขาทำเคมีสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะมีหลายๆช่องทางให้เราเข้าไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นใน โซเชียลต่างๆนะคะเนาะเราก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานได้นะคะ เซตเสร็จแล้วช่างขวัญก็ใส่เซรั่มขวดสีม่วงนะคะ ใส่ก่อนเซตหลังเซตนะทุกคนช่วยบำรุงผมนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราจัดทรงง่ายที่สำคัญก็ช่วยให้ผมนุ่มลื่นมีน้ำหนักนะคะ ช่วยป้องกันความร้อนด้วย เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นทรงเวนดี้สวยๆน่ารักน่ารักความยาวมัดได้นะคะ ใครชอบทรงนี้ก็จัดได้เลยนะคะ ตัดได้ทั้งคนที่ผมบางแล้วก็คนที่ผมหนานะคะสำหรับทรงเวนดี้ทรงนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ